วิธีการรับงานพัสดุหรืองานส่งด่วนสำหรับมือใหม่ทำยังไงไปดูกัน ถ้าใครไม่ได้เปิดออโต้งานเด้งมามันก็จะจับเวลา สิบห้า วินาทีให้เรากดรับงานทันที แล้วให้เราเดินทางไปที่ร้านค้า พอถึงร้านแล้วให้กดคำว่าถึงจุดรับ แล้วให้เราแจ้งเลขรหัสพัสดุและกดยืนยันรับพัสดุ หลังจากนั้นให้กดอัปโหลดสแกน คิว อาร์ ที่อยู่ที่หน้ากล่อง ขั้นตอนต่อไปให้กดเพิ่มรูปภาพ แล้วให้กดถ่ายรูปเพื่อทำการถ่ายรูปพัสดุของเราให้เห็นทั้งใบปะหน้ากล่องตัวพัสดุที่ชัดเจน แล้วค่อยกดไปต่อ หลังจากนั้นให้เรากดส่งรูปภาพ และสุดท้ายถ้าเราสแกนและถ่ายรูปเสร็จหมด ให้เรากดถัดไปแล้วค่อยเดินทางไปที่บ้านลูกค้า พอถึงบ้านลูกค้าให้กดยืนยันส่งพัสดุ ถ้าเป็นงานเก็บเงินปลายทางให้แจ้งยอดลูกค้าแล้วกดยืนยันเพื่อสแกน คิว อาร์ ก่อนส่ง แล้วให้เราจิ้มตรงคำว่าลูกค้าแล้วกดเพิ่มรูปภาพ แล้วก็ให้เราถ่ายรูปแล้วกดต่อไป ขั้นตอนสุดท้ายคือกดคำว่าส่ง และสุดท้ายให้กดคำสั่งซื้อถัดไปเพื่อส่งพัสดุตัวถัดไป ส่วนตัวถัดไปผมก็จะไม่อธิบายเยอะนะครับ ดูตามคลิปที่ทำได้เลย อาจจะมีบางช่วงที่ผมพากไม่ทันเพราะภาพมันเร็วเกิน จะมีพูดถูกพูดผิดบ้างขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดหัวใจ และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ